สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาดู ทุเรียนหมอนทองบนภูเขาสูงนะครับ ทุเรียนรุ่นนี้มันอายุประมาณ ห้าหกปีครับ เป็นลูกมาประมาณสองปี ปีนี้ จังหวัดระนองเจอปัญหา ภัยแล้งนะครับทำให้ลูก ทุเรียนไม่ค่อยโต ลูกไม่ค่อยได้ไซส์ไม่ค่อยได้ขนาด ที่จะส่งออกประเทศจีน อีกประมาณ หนึ่งเดือนนะครับ ทุเรียนน่าจะตัดได้ ลูกก็ประมาณนี้ ต้นหนึ่งประมาณยี่สิบสามสิบลูกครับ ทรงไม่ค่อยสวยครับ ทุเรียนขาดน้ำไม่ค่อยกลม แต่ยังพอส่งออกได้อยู่แบบนี้ บางต้นก็ดกบางต้นก็ไม่ดก ต้นนี้เยอะห้าหกสิบลูก เป็นน้ำไม่ค่อยสวยลูกก็เล็ก ฝนตกนะครับช่วงนี้ ตกทุกวัน ต้นนี้นะครับเป็น ไฟทอปเทอร่า เป็นรอบรอบวงต้นเลยนะครับ โรคเน่าขอดิน นะครับเป็นตั้งแต่ก่อนออกดอก แต่ผมลองเอาไว้ลูกดูนะครับ โดยที่ผมไม่ได้ไม่ได้ถักรอบผมทำเป็นเส้นขึ้นมาแบบนี้ให้ เวลาเราทายายามันจะเข้าไปข้างในต้นนะครับ ทรงไม่สวยครับทุเรียนปีนี้ เบี้ยวเบี้ยว น้ำก็จีบ แปลงนี้ประมาณห้าพันกว่าลูกนะครับ ทุเรียนประมาณสองร้อยต้น ต้นนี้ไม่ค่อยดก เลยลูกมันใหญ่ ต้นนี้ก็เน่านะครับแผลใหญ่เลยไฟท็อปไอไฟท็อปเทอร่า กิน นี่เราถากทายาแล้วนะครับน่าจะหายแล้ว ไม่ค่อยดกต้นนี้ โอเคครับเดี๋ยว ผมจะมาอัปเดต คลิปหน้านะครับคลิปนี้ให้ดู ฤดูกาลสองพันห้าร้อยหกสิบหก